โตผักใบแป้นเอาไว้ปีกเนาะสบายดีท่านพระชม o m วันนี้กับมาพบก,กับน้องลาือเก่าเนาะวันนี้น้องลาสิมาหลาะบ้านเนาะล้วเราเบิ่งวิธีชีวิตของบ้านนี้เป็นอยู่นะดเนาะวิธีการแต่งอยู่แต่งกินเนาะวันนี้น้องลาสิไปถ่ายเรื่องนั้นให้เบิ่งเลยไปติดตามกันต่อไปเดี๋ยวน้องลาซขคืนเพื่อนลังนี่เนาะไปเบิ่งเพราิเหตุอาหารที่อยางยังกินเนาะวันนี้ เห็ดกินเพี้ยงมาเนี่ยว้าแต่ผู้ชมหูเบาเปมนยังนี่ตงงัวงูงาจากเมรเอานี่เป็นเอาของน้องลาสองเมตรปลายปลายาวแท้พุ้นต่พี่มา ยังมนกันา่เมันยาวขนาดหดยาวเลยเกือบสาเม็ดเนาะี่นี่ก็ได้ละเม็ดหนึ่ง้องเม็ดลนี่หน่อยเดียวมอัดามเม็ดประมาณสามต้องเม็แปดสิบเนาะดยาวเลยเดี๋ยวตามอีกเรียมออกมาคัวเนาะหดยาวเลย เดี๋ยวน้องลาจิบ่อัวเนาะน้องลาใชให้เอาเอาได้ใครติดพีนี่เป็นยังไเอาก็คือพ่ออันน้องพ่อของน้องลานี่แหละเดี๋ยวไปเบิ่ร์นคนพัวเลยเนาะนี่เต็มซามเลยตัวเดียว เอามาคูดแล้วไม่เอาขูดห้น้ำตามันออกยด้๋ยวพ่อเดดตาเบ่ จะขูดขูดขูด,ขดอันล่างดำดำมันออกเนาะทาพี่โซ่ นี่ก็แหกแหกเอาขี้มันออก ต้มก็ต้มเป็นบ้านละหรือว่าเห็ดเป็นบ้านเป็นบ้านัตรโอ้หน้อยพวกน่อยจะเห็ดอันเป็นโหน่งหน้อยครับโหนงต้มเลยอือเป็นบ้านเลยต้ม ต้มก็หอยยังตตกแห้งเลยอ่ะแตกเลยตากก็เนาะเอาพี่ที่มาทำก็แตกเดี๋ยวนี้ก็อันเอาไปต้มอันซอยแล้วก็ได้แล้วเนาะมันบ่หยาบเหรอหยาบเนอะต้นหยาบชาวสัตวทีอืม มืออื่นคือชิเลกงูออกทำพระสมฆ์เลยมันเห็นมาบัวงูตัวเป็นๆเ, <c oughs> เป็นหน่อยก็แข็งแดดอยู่ <c oughs> มันอยากแล้วครับพระสง <c oughs> ม์อุ้ยตอดมือตากแดดอยู่นี่ ยืมตัดเป็นบ้านแล้วบัดนน้ำหน,นักสามโลเนาะเกือบสามเมตร มาเหียงบุญญาตเคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วบุญญาตเลย จะหางห่ดละมีแล้วใช้เบิร์น้องมีอะ้รหางบริ่นมันบาดมือเด้นี่ตัวผกนะักใบแปรนเอาไว้ปีกเนาะอันนี้เลยต้มสว้วานะตัวนี้ เครื่องในมันจะสว่านะผู้ชมเลยกระโตมาอะไรป้่แราวว็าย่างแหงไว้จังสว่ากินนะเพราะยามันหยาบเนือมันหยาบหแห้งงูตัวน,นี้งูเห่า ตับมันก็ยาวๆเนาะท่านผู้ชมพี่น้องล่ะให้เบิ่งเด้อตะนี้จะเป็นตับ70ซมพุ่นล่ะโอ้ ติดตามไปเบิงน้ำกันเนาะตอนตอนมันซุกแล้วก็สว่าออกมากินเนาะฟ้านะทำส,ส้มต้มซุกแล้วหลังจากอันตีถามมาบดมือเนาะหลายชั่วโมงเติบเพราะว่ามันหยาบเราจะเอาพักลงเขาขัวลงข,ขาขัวห้อยให้มันหอม เป็นนัวได้สช่ละแล้วก็ซีมเบิงโอเหมิดจังอร่อย <laughs> แซ่บ หลังจากที่น้องลาขึ้นไปเบิง่งอันข้าเจ้าเห็ดกิน,นกกเนาะทางคุณชมกับจบคลิปนี้สำเนียง่ะแต่ใดรอย่าลืมกดไลค์กดเร์แล้วก็ดซับสไครต์ให้น้องลาเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลาคลิปต่อไปขอขอบใจบ๊ายบาย